ณ ปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว และเปลี่ยนไปมากมาย วันนี้เราจะทำธุรกิจแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้ว
เรามองว่าเมอริสเป็นจุดเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงชีวิตหลายชีวิต
วันนี้การกลับมาของผมเนี่ยผมเชื่อมั่นกับธุรกิจเมอริสนะครับแล้วก็จะนำพาทุกท่านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับผมผมเชื่อมั่นมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ธุรกิจเมอริสเนี่ยเป็นธุรกิจที่เหมาะกับทุก generation เลย รับรองได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคน generation ไหน อยู่ในรูปแบบธุรกิจของยุคสมัยไหน คุณจับต้องและรับความสำเร็จกับเมอริสได้อย่างแน่นอนค่ะ
เมอริสเองเนี่ยนะคะเราต้องการให้เติบโตในโลกของดิจิทัลนะคะในโลกของการตลาดออนไลน์อย่างแท้จริง
เราเองนะครับเรามีความเชี่ยวชาญในด้านการทำการตลาดออนไลน์ เรามีความเชี่ยวชาญในด้านการสร้างสรรค์เครื่องมือต่างๆและเรามีความเข้าใจว่าวันนี้นักธุรกิจเองเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
เมอริสเองเนี่ยมีเครื่องมือนะคะครบครันมากๆนะคะเรามีมากกว่าหลายๆแบรนด์นะคะที่ทำตลาดอยู่ต้องบอกว่าเราเนี่ยครบมากนะคะในเรื่องของเครื่องมือเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณเลือกเมอริสนะคะคุณจะมีเครื่องมือทำการตลาดโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเองเลยแม้แต่บาทเดียว
ถ้าท่านที่กำลังนะคะหาธุรกิจอยู่ หรือท่านที่กำลังดิ้นรนอยู่ หรือท่านที่กำลังอยากจะรอดนะคะอยากจะฝากเมอริสนะคะให้ทุกท่านเข้ามาศึกษา แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆค่ะ
ถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนแต่โลกมันเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันมีปัญหาแน่นอน เมอริสคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกค่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกท่านได้ก้าวเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับทุกๆท่านสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับเพราะเรามีเครื่องมือที่นำพาให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้นะครับผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้เหมือนกัน
ในเมื่อวันนี้เรามีโอกาสทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ สร้างรายได้ที่เยอะกว่าได้ ถ้าใครที่เจอโอกาสดีๆของเมอริสแล้วนะคะ คุณยังไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ดิฉันพูด ลองสัมผัสด้วยตัวคุณเองค่ะ
เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรามีความเชี่ยวชาญนี้จะสามารถตอบโจทย์ให้กับคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเมอริสเนี่ยสามารถใช้ทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถนำเครื่องมือเหล่านี้ไปสร้างความสำเร็จเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเครื่องมือที่เรามีทั้งหมดนี้จะสามารถสร้างความสำเร็จและให้ทุกคนทำงานได้แบบง่ายๆไม่ว่าวันนี้คุณจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์เราเชื่อว่าวันนี้เพียงแค่คุณก้าวเข้ามาในเมอริสกับเราเนี่ย คุณทำได้แน่นอน